เบิกพรบจากทั้งสองฝ่ายได้ไหม กรณีนี้นะคะเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุจากรถ และเรานะคะเป็นผู้บาดเจ็บ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้พิสูจน์ถูกผิด ให้เราไปโรงพยาบาลก่อนค่ะ แล้วใช้พรบคันของรถเราก่อนนะคะ โดยจะเบิกจากค่าเสียหายเบื้องต้นค่ะ ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล จะสามารถเบิกได้ตามจริงสูงสุดไม่เกิน สามหมื่น บาทค่ะ และต่อมานะคะเมื่อพิสูจน์ถูกผิดเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าเราเนี่ยค่ะเป็นฝ่ายผิด เราก็จะเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ตามจริงสูงสุดไม่เกิน สามหมื่น บาทค่ะ แต่เมื่อรักษาต่อไปนะคะ เราเกิดเสียชีวิตขึ้นมาค่ะ ก็จะสามารถเบิกจากพรบในค่าเสียหายเบื้องต้นกรณีเสียชีวิตได้ สามหมื่นห้าพัน บาท รวมเป็น หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แต่ถ้าหากว่าพิสูจน์ถูกผิดเรียบร้อยแล้ว กลายเป็นว่าเราเป็นฝ่ายถูกค่ะ ค่ารักษาพยาบาลนะคะ เราเบิกจากพรบคันรถเราแล้วนะคะ ไป สามหมื่น บาท แล้วปรากฏว่าค่ารักษาพยาบาลในครั้งนี้นะคะ เป็นวงเงิน แปดหมื่น บาท ส่วนเกินที่เหลือจาก สามหมื่น บาทแรกเนี่ย เราก็จะมาเบิกจากพรบคันของคู่กรณีนะคะ แต่ถ้ารักษาไปแล้วเกิดเสียชีวิตขึ้นมา เราก็สามารถเบิกได้สูงสุดกรณีเสียชีวิตถึง ห้าแสน บาทค่ะ โดยจะต้องหักค่ารักษาพยาบาลที่เบิกไปแล้วออกก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้นะคะ เรามีวงเงินค่ารักษาพยาบาลที่เบิกไปแล้วเนี่ย แปดหมื่น บาท ก็นำ ห้าแสน บาทเนี่ยลบด้วย แปดหมื่น บาท ก็จะเหลือวงเงินที่สามารถเบิกจากพรบได้อีก สี่แสนสองหมื่น บาทค่ะ